สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่กับช่องบินบารมิตร Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ หมู่หน้านะครับ กับนางเอกเล็ก แล้วกับพระเอกแฟม พากันมาเก็บเห็ดนะครับลักสิเป็นจังได สิพากันได้บ่เห็ด นี่นะครับสิพาพี่น้อง <coughs> มาเก็บเห็ดครับ น้องแฟมบุญมา
เห็ดอะไรวะเนี่ย ใช่ปะวะ
<laughs> เห็ดอะไร
เจอแล้วนะครับเห็ดนี่
มันใช่มันกินได้หรือ
เนี่ย
เห็ดเบื่อนะนี่
เหรอ
เห็ดตายเบื่อ
ลองดูครับ
มาพี่น้องสิได้ซ้ำใดกันวันนี้พาแฟมบุญมามาหาเก็บเห็ด อยู่ตีนภูพานนะครับ
นี่ครับพี่น้องบ๊ายบาย
มื้อนี้หวังว่าเฮาสิได้เห็ดกันบ่
ได้ก็ได้เยอะนี่
<laughs> มาครับพี่น้อง อุปกรณ์เฮาพร้อมครับ ไม่เคลียร์เห็ด
บอกแล้วกูมา
ไหน
นี่
ไหนโอ้โห
นี่
<laughs> หวานจริงๆหวานจริง
มาเด้อ
มา
บอกแล้วพี่ว่าเรามาจริง
เราต้องได้อะวันนี้ต้องเต็มตา
บอกแล้ว
นะพี่น้อง นกยุงไหนครับเมื่อกี้ขอดูหน่อย
นี่ครับอุ้ย
นี่ดอกที่สอง
ดอกนั้นเปื่อยไปแล้ว
ดอกนี้มันกำลังจะเปื่อยโอ้ดอกใหญ่มาก
นี่เห็ดผึ้ง นกยุง
แต่ดอกเมื่อกี้ใช้ได้เลย น้องแฟมเจอเห็ดผึ้งนกยุงเมื่อกี้
ได้อยู่
ดอกนั้นสวยมาก
นี่ครับอันนี้ผึ้งทาม
เพิ่งทำ
อันนี้นกยุง
เราเพิ่งเดินนะครับเพิ่งออกมา
แล้วเราก็ไม่ได้เข้าลึกด้วยครับ
แล้วเรา
เราเลาะตีนตะเข็บอันนี้มันแมงกินไปแล้วไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ขามัน
เนาะเดินสำรวจต่อเรา
เฮ้ยเห็ดแล้วเนี่ย
เม็ดผักอีรอบ
เม็ดอีลอกใช่อีลอกอีหลายอะ
เม็ดผักอีรอบอีง่อมพี่น้อง งามงามครับธรรมชาติ มาหาเห็ดกับพระเอกแฟมบุญมาพี่น้อง สิเป็นจังไดมาเบิ่งกันครับพี่น้อง สิได้บ่ได้จังไดมารอเบิ่ง
ได้แล้วพี่น้อง
นี่แต่ตอนนี้นะครับสองคนเรา
สามชนิด
สามชนิดแล้วตอนนี้ คอยเบิ่งว่าพระเอกแฟมเจออีหยัง
ได้แล้วเป็นเห็ดพิษ
เอ้า
เห็ดพิษมันจะมีแหวนนะ
ไหนมันเป็นแหวนยังไงอ่ะวิธีดูเห็ด
เนี่ย
อ๋ออันนี้คือดูง่ายๆเห็ดพิษ
เห็ดพิษ เนี่ยแล้วมันก็จะขึ้นเยอะนะ เนี่ย
อันนี้คือเห็ดพิษนะครับกินไม่ได้นะครับเราเจออะไรครับคราวนี้ เจอเห็ดน้ำหมากครับนี่ไงแฟ้มตัวนี้ด้วย โอ้สวย
ถ้ามีมีด
นี่ดอกนี้
เขี่ยพี่เขี่ย
ต้องเคลียร์หาดู
แสดงมันจะขึ้นเป็นกลุ่มเห็ดอันเนี้ย
นี่โอ้ย
ดอกเลยเลย
<laughs> เละเลย ขอบขวดไหล นี่ครับ เราเพิ่งออกมาเก็บ หาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆเรา
อันนี้
ดูผลงานของเรานะครับวันนี้
มันน้อยเก็บก็ได้เยอะนะ
ค่นี้ครับ
เออู แฟม
สำหรับบินกับ
มึงไปเจอแล้วมึงเรียกพี่บินใช่ไหมอันนี้
ก็เรียกมาช่วยเก็บไง เยอะมากไงดูดิ
อู้แฟมแบบสวยอ่ะ
เออสวยดิ
เนี่ย
มันขึ้นเป็นนี่เลยนะ
ป๊าด
นี่ครับผลงานของเราป่านี้ครับ
ขึ้นเป็นไอ้นี่เลย
สวยมาก
ยี่ละโงกเมืองพระเอกแฟมเก่งค่ะ
พระเอกแฟมหากินมันครับ
นี่ไข่มันนี่
เออของพี่ก็ได้ของพี่ได้แต่ไข่เล็ก
อันนี้ คอยพ่อว่างหันนี่ อันนี้คอยพ่อว่างหันนี่เอิ้นเอาน้อยไปเบิ่งพร้อมกัน
ๆดู อันนี้ของพี่ได้แต่ไข่ ไข่อนุบาล นี่ไง
<laughs> ไข่ดมบาน
ไข่อนุบาล
อันนี้ของน้าเขียวน้าน้อย
เป็นเห็ดเหรอวะเนี่ย
ยาหน่อยยาเขียว
แกทำไมแกตาดียังวะเห็นอันเนี้ยผมหาไม่เจอเลยนี่
ไม่มี
เราหาไม่เจอ
มันต้องเคลียร์แม่นใบไม้มันโปกใบไม้โปก
อันนี้หาบ่เห็น แต่ข่อยทุกข่อยหาพ่อแต่พวกเห็ดตัวนะ สวยมากวันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึกน้องแฟมบุญมามาหาเห็ด
เรามา
หาอยู่หากินแบบ ธรรมชาติบ้านเราดูนะแกไปหามาดู ข้างอัน
เขาต้องมาไปนี่
กำลังยางมา
มาแล้วเพราะว่าแต่ว่าน้าเขียวอะน้อยก็ได้แต่เห็ดฟ้า
ได้เยอะ
แต่เนี้ยคือเห็ดป่า
อันนี้ของ คุณเล็กกับน้องกีตาร์ไปหา
อุ้ยมันขึ้นอันเนี้ยคือไอชั้นสองเนี่ยขึ้นคือแบบขึ้นแบบไอ้นี่เลยขึ้นแบบ
เปิดอันออกมาโลด นี่ครับเราไปหาเห็ดกันนะครับนี่ก็คือบรรยากาศที่เรา
หมดแล้วมั้ง
มาหาเห็ดที่ภูพานนะครับ ภูพานเขตสกลนคร ก็จะเป็นแบบนี้ครับผลงานวันนี้ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บินแนเด้อครับเด้อกดติดตามคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กันครับช่วงนี้บ่ได้ไปล่ำมาหาเห็ด
พี่เห็นที่เป็นไข่เป็นไข่